สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน สวัสดีครับฮัลโหล วันนี้ผมจะมาสอนเล่น อุซุมากินางาโตะนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่า นางาโตะมันจะโหดยังไงนะครับ โอเค อ่า ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าการตีธรรมดามันมีอยู่หกจังหวะนะครับ สามจังหวะแรกจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง สอง สาม จะเป็นดาวนะครับ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นดาว หนึ่ง สอง สาม หนึ่งตวัด สองตวัดขึ้น หนึ่ง สอง เอ้ย สองตวัดลง นี่นะครับ สามนะครับ สามจังหวะแรกจะเป็นดาว โอเค ต่อไปนะครับ สี่จังหวะนะครับ จะเป็นดูดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูดนะครับ เนี่ย ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูด นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูด น่ะ มันเกรียน เกรียนนะจ๊ะ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูด เอ้า ดูดไม่ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูดนะครับ ไม้ปัก <laughs> อันนี้ผมก็เล่นไปเฉย อ่า ต่อไปนะครับ ห้าจังหวะจะเป็นหมุนนะ นางาโตะมันจะหมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุน นั่นไง เราต้องรู้จักจังหวะนะครับ ถ้าอยากเล่นให้เก่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า จี เอ็ม เขาทำมาให้เรา เอาไว้คิดวิเคราะห์นะครับ ว่าตัวเนี้ย ทุกตัวนะครับ มันเล่น มันมีของมันอยู่ ความโหดของมัน เราต้อง เก็บให้ละเอียดอะ ห้า มันจะหมุนนะครับ อ่า ห้า จังหวะ ต่อไป หก นะครับ จังหวะสุดท้ายจะเป็นซินนัททันเซนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ ซินนัททันเซ โอเค วิธีตีนะครับ ให้ถึงตัวดูดพอนะครับ สี่ จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แค่นี้นะครับ วิธีตี โอเคครับ ต่อไปเรามารู้จักกับ skill นะครับ ของแต่ละ skill นะครับ skill แรกจะเป็น skill ยิงนะครับ ปืนนะครับ ปืนจักระ อ่า เรามาทำความรู้จักปืนนะครับ ปืน มันจะมีเวลาให้เรา สามวินะครับ ในการหมุน ดูนะครับ ดูสีทอง นี่แหละ มันจะอยู่ได้ สามวินะครับ ให้เรา รีบยิงนะครับ ก่อนที่มันจะหายไปนะครับ ถ้าหายไปก็คือเสีย skill ทิ้งเลย ก็คือเสียทิ้งไปเลย โอเคนะครับ เราจะยิงไม่ถึงสามลูก โอเคนะ อ่า ลูกแรกเรามาดูก่อนนะครับ ลูกแรกมันจะยิงพุ่งตรงไปนะครับ อย่างนี้ ลูกที่สองมันจะกดลง อ่า ลูกที่สามมันจะตวัดขึ้น อ่า นี่คือละเอียดเลย ตรง กดลง ตวัดขึ้น อ่า ดูดิ ระยะนี้ก็โดนนะครับ นี่ระยะตรงนี้โดนนะ เนี่ยไม่ต้องยืน ต่อหน้าก็ได้ อ่า เห็นไหม โดนนะ แล้วทีนี้เราสามารถเดินได้นะครับ เดินไปไหนมาไหนได้นะ หมุนหลังหมุนหน้าได้หมด ดูนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ ตีลังกาด้วยนะ ผมจะบอก คือ skill แรกมันจะไม่หมุนตัวนะครับ นี่มันจะกระโดดกลับหลัง skill สอง ลูกที่สาม เอ้ยไม่ใช่ skill ลูกแรกมันจะกระโดดกลับหลัง ลูกสองมันจะหมุนไปนะครับ ลูกที่สามก็จะหมุนตัว อ่า ลูกแรกกระโดดกลับหลัง ลูกสองหมุนได้ หมุนตัวได้ ลูกที่สามก็หมุนได้ เราสามารถหมุนขึ้นบน ขึ้นล่าง ลงล่างไปไหนก็ได้ ทุกทิศทุกทางเลยนะครับ กลับหลังกลับหน้าได้หมดนะครับ เนี่ยกระโดดกลับหลัง หมุน หมุน อย่างนี้ก็ได้ อ่า หมุนไปข้างหน้าแล้วดึงกลับหลังก็ได้ นี่ หมุนไปข้างหน้าแล้วดึงมาอย่างนี้ก็ได้ ไปอย่างนี้ก็ได้ ได้หมด โอเค โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ skill หนึ่งยิงออกได้สามลูก ลูกแรก ยิงตรง ลูกสองยิงลง ลูกที่สามยิงขึ้น แล้วก็ลูกแรกมันจะกระโดดกลับหลัง ลูกที่สองกับลูกที่สามมันจะหมุนตัวได้ โอเคครับ เข้าใจตรงกันนะครับ อ่า แล้วผมพูดไปไปก็รีวิดีโอดูนะครับ โอเค skill สองนะครับ คือมัน แบบยังไงอ่ะ มันจะสร้างโล่ขึ้นมานะครับ โล่สีฟ้านะครับ เป็นโล่จักระนะครับ เอาไว้ดูจักระนะ อ่ะดู มันจะกันได้หมดทุกอย่างเลย มันจะอยู่ได้สามวินะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค นี่เราต้องรู้จักเวลาด้วย โอเคนะครับ เราต้องรู้จักเวลาด้วย ถ้าไม่รู้นี่ตายหาเลย หนึ่ง สอง สาม โอเค ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ดู นั่นไง มันจะกันนะ กันหมดเลย นี่ เราไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันกันได้นะครับ ทุกคนนี่แบบ โอ้ แบบกลัวมาก แล้วก็ปล่อยเลยประมาณเนี้ย กูตายแน่ประมาณเนี้ย กลัวมาก อ่า อย่างนี้ เราก็กด นี่ กันแล้ว ถ้าศัตรูอยู่ใกล้เรากดตัวตีธรรมดานะครับ มันจะเป็นซินนัททันเซนะครับ ถ้าเรากดธรรมดามันจะเป็นซินนัททันเซนะครับ ดูนะ เนี่ย กดตัวตี นั่นไง หนึ่ง สอง สาม กดตัวตีนะครับ ต้องอยู่ในระยะเวลาของมันนะครับ มันถึงจะหมุนตัวได้ เออ ซินนัททันเซได้ เอาอิตาจิมึงเนี่ย โหดนะมึงเนี่ย ก็ประมาณเนี้ย นั่นไง เหมือนเพลนเลย อ่า ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า มีสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก็คือกดตัวตีนะครับ มันจะเป็นซินนัททันเซนะครับ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พูดก็ไม่ชัดนะ ซินนัททันเซหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ นี่ อย่างนี้นะครับ ตีไปอย่างนี้ครับ อ่า อย่างเงี้ยทำได้ ศัตรูอยู่ระยะนี้แล้วก็โดนนะครับ เนี่ย เรียบร้อยโดนนะครับ อ่า skill สองมันเล่นได้เยอะนะ กันแล้วก็ตวัดออกเลยก็ได้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราไม่ต้องรอจังหวะที่สี่ก็ได้นะครับ คือเรากดตัวตีเลยก็ได้แบบเนี้ย ปั้งเลยก็ได้ อย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะ อย่างนี้เลยก็ได้ เราจะตวัดออกยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อย่างนี้ครับ อ่า ฝึกนะครับ ฝึกอย่างเงี้ย ต่อไปนะครับ ทุกคนดูนะ เห็นวิญญาณสีม่วงไหมครับ อยู่ข้างบนนะครับ อ่า skill เสริมออกมา แล้วก็ไอ้หน้าผีนะครับ มีสอง skill นะครับ ดูนะครับ ทีนี้ อ่า วิธีใช้นะครับ คือ กด skill สองแช่ไว้นะครับ แล้วก็ตวัดขึ้นนะครับ ไปตรงไอ้วิญญาณนะครับ มันก็จะกระโดด อย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ผมสอนละเอียดเลย อ่า แล้วทีนี้รู้ไหมว่ามันกระโดดได้ไกลนะ ขึ้นอยู่กับเราว่าจะเลือกลูกศรไปทางไหนนะครับ ดูนะครับ ผมกดลูกศรไปข้างหน้านะครับ มันกระโดดไปถึงอิตาจิเลยนะ กด skill สองแช่ไว้แล้วก็ลากขึ้นนะครับ กดลูกศรพุ่งไปนะครับ อ่า เห็นไหม ไกลนะ ตัวเนี้ย กระโดดไปไหนก็ได้ เนี่ย ลูกศรน่ะ ตามที่เราต้องการ กดตวัดขึ้นเลยก็ได้ครับ เนี่ย ไม่ต้องลีลาครับ ตวัดขึ้นเลย ถ้าทำเป็นแล้วน่ะ อยู่ข้างบนก็ลงมากระทืบได้นะ ดู นั่นไง <laughs> เกียนจ้ะ เกียนนะจ๊ะ ไอ้เนี่ย อย่างนี้เลย อ่า อย่างนี้เลย ดูดิ ไปนะ โอเคครับ ต่อไป เราเห็นไอ้หน้าผีไหม อ่า เราก็ตวัดไปเหมือนกันกับ skill แรก ที่ผมสอนไป เนี่ย ก็ตวัดได้เหมือนกัน ตวัดเหมือนกับ skill ที่ skill วิญญาณอะ เหมือนกันเลย คือเราก็ตวัดมาอย่างนี้ มันก็จะสร้างไอ้หน้าผีขึ้นมา มันจะปล่อยลิ้นออกมาตวัด ดึงตัวศัตรูมานะครับ เนี่ย ศัตรูต้องอยู่ระยะนี้ เนี่ย โอ้ไกลอยู่นะ เนี่ย อยู่อย่างเงี้ย ตวัดไปหาไอ้หน้าผีนะครับ เนี่ย กด skill สองแช่ไว้ ตวัดไปหาไอ้หน้าผี อืม มานี้คงเข้าใจนะครับ อ่า แล้วทีนี้ผมจะมาบอกนะครับ มารวม skill กันนะครับ อ่า เวลาเราจับอย่างนี้ใช่ไหม จับปุ๊บ แล้วก็กด skill หนึ่ง แช่ไว้ มันจะกดลงพื้นเลยนะครับ แบบศัตรูกดคอนไม้ก็หายตัวไม่ได้นะครับ ไม่มีทางนะครับ นอกจากจะทำพิธีของมันเสร็จ อย่างนี้ กด skill หนึ่งแช่ไว้ ดูดิ แรงนะครับ skill เนี้ยฆ่าได้เลย ไอ้พวกคิวโรบีที่มันแปลงร่างอย่างเงี้ย ไอ้พวกที่ใช้เกาะตัวแข็งอย่างเงี้ย เราจับได้นะ เนี่ย กระทืบมันอย่างนี้เลยเนี่ย ให้เกาะมันแตกไปเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะ กระโดดได้ไกลนะ ทุกคน อ่า กด skill หนึ่งแช่ไว้ ต่อไป ulti นะครับ สามารถต่อเนื่องได้ด้วย skill หนึ่งนะครับ ดูนะครับ ปัง โอเค ต่อด้วย skill หนึ่งนะครับ สามลูกยิงไป ตรง อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเว้ย อ่า ต่อด้วย skill หนึ่งนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ เดินไปข้างหน้าด้วยนะครับ เวลากด skill หนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อด้วย skill หนึ่งได้ แล้วทีนี้ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าเวลาเรา ulti อย่างเงี้ย mana มันก็หมดใช่ป่ะ แล้วทีนี้ผมจะมาบอกวิธี ulti แล้วได้ mana มาหนึ่งเม็ด ก็คือกดไอ้หน้าผีออกมาแล้วก็รีบกด ulti นะ ดูดีนะครับ ดู mana ของผมนะ มีอยู่สี่เม็ดนะ มันจะหายไปนะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ ถ้ากด ulti แล้ว mana มันจะหมดนะครับ เราก็ผมมีเทคนิคดีๆก็คือแบบนี้ กดหน้าผีออกมานะครับ แล้วก็กด ulti อ่าเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ เราต้องกด ulti ให้ไวนะ ก่อนที่ลิ้นมันจะออกมา ก่อนที่ลิ้นมันจะออกมานะครับ อ่าดูดูใหม่ดูใหม่ อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นไง เห็นไหม ได้ mana มาหนึ่งเม็ด แล้วก็รอดละ ฮะ โอเคครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากให้ผมสอนไอ้นินจาตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ บาย